สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ พามาเบิ่งข้าวครับ มื้อนี้ข้าวสด กองนี่ก็ถ่ารถพ่วงครับ ถ่าขึ้นรถพ่วง ข้าวสดกองมื้อวานนี่ครับ ตัวนี้ตากก็มันแห้งแล้วครับ เก็บใส่สอบครับตัวนี้ กองนี้ของมื้อนี้ครับ กองตัวนี้ นะครับ ประมาณสองพ่วงครับ ประมาณสองพ่วงโดยประมาณ แห้งพอดีบ่พ่อพี่
แห้งพอดี
ใช่ มันบ่ค่อยมีหญ้าเนาะ
แม่หญ้าผมคอนอยู่ใต้ ช่างว่าจั่งใดมันบ่มาแก้ไขให้เลย
เพราะว่าเขาสิขึ้นมาเที่ยง
เสื้อซ่า การเอาหลายว่าซั่น
3,200
โอ้ บ่จ้างเด้พวกนี้ การ เอายังอุบะ ค่าตัวเอาให้ก็พอ
1,500 ข้อยก็ว่าคุ้มนะ
นี่แหละ มันอยู่นี่แหละ
2,000 ยังว่าแพงอยู่
เออ ตั๋วเจว่าจักบาท ตั๋วเจว่าจักบาทล่ะ อันเขาเฮ็ด 2,000 บ่
ว่า 2,000
หัวเราจมมาเศร้าแล้ว
โอ้ แต่ตอนนี้เราก็ยังว่าอยู่นี่
มันเป็นหยังคือเว้าเก่ง เว้าบ่คล่องบ่คาเลย
นะครับ
โอ้ ฝนลมมีแรงนี่อ้วนเลยมื้อนี้ เขาพร้อมกันมึงเด้ เทื่อละห้าคัน
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แดดแนวนี่ติ
อย่าให้หกล้อบ่อ้วนมากก็พอ
ถ่ายลงยูทูบบ่
บอกมันติ อย่ามาเด้อหกล้อ
บ่มาจังได๋ มื้อนี้มันสิอัดให้เต็มรถมันยังบอก
เจอแล้วมันจะสอบอีกบ่
เองโลดนะ บอกมันเลย
บอกมันเลย
บอกมันเอง
ฮะ
บอกมันเอง
เจ้าก็อยากตัดผมนำกันกับหมู่ข่อยอยู่เนาะ ว่าสิให้ไปตัดผม
เดี๋ยวมาแม่ มาเฮ็ด อย่ามาเฮ็ด
นี่หน่อย
ไป ไป มา มาเฮ็ด
หัวเขาก็อยู่ในค่าแรก ทางเปลี่ยนเพิ่น
ใส่
คำหนึ่งเฮ็ดบ่แล้วมื้อนี้ มื้อใหม่ตัว
ฮ้อนกับปานมันสิบ่สู้แดด
เขาก็ใหญ่เกิน ฟ้อนเขาอยู่เขาห่มตัวน่ะ มันเย็นมากเลย
กระหมวกไอ้สีแดงๆ อยู่ไส
หึ
กระหมวกสีแดงๆ อยู่ไส
อยู่หน้ารถน่ะ ไปเปิดรถ
เออ ถือน้ำมาน้ำแข็งลืมบอก มาตั้งห่มสิ
มีพูดอีกอยู่
ให้ไปยังสั่นละ